โอเคเนาะอ่าอาจารย์ไปต่อนะ อ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์ไปเขียนภาพรวมตัวนี้ได้เนาะ เขียนใหม่ อันนี้ soil solid เขียนก็จนเบื่อรูปแบบนี้ ครับ water ตัวนี้คืออะไร วี เอส นะครับ วี เอส เท่ากับหนึ่ง ตัวนี้คืออะไร ดับเบิลยู จี เอส อ่าแล้วตัวนี้คืออะไร จี เอส gamma W ตัวนี้คืออะไร W คูณ จี เอส คูณด้วย gamma W ถูกไหม นะครับโอเค และเรายังทราบอีกว่า ระยะจากนี่มาถึงนี่ คือ E นะครับ ทีนี้มันมีอย่างนี้ เราจะไปถึงสมการ general form กันอย่างนี้ เริ่มต้นเลยนะ เราจำได้นะว่าแกมมาเท่ากับ W ดับเบิลยู ที หารด้วย วี ที อ่ะ จำได้ไหม Wet unit weight นะครับ wet unit weight เนาะ wet unit weight เท่ากับอะไรครับ ดับเบิลยู เอส บวกด้วย W water หารด้วย วี ที ใช่ไหม ถ้าเราจะเขียนใหม่เราก็สามารถเขียนได้ว่าเท่ากับอะไร ดับเบิลยู เอส อ่าเห็นไหมเราลงลึกละ จี เอส คูณด้วยแกมมา W บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย ดับเบิลยู จี เอส แกมมา W หารด้วย วี ที ใช่ไหม ใช่ป่ะครับ อ่า เราใส่ชื่อสมการนี้ไว้ก่อนเลยเนาะ สมการนี้ชื่อว่าสมการที่หนึ่ง นะครับชื่อว่าสมการที่หนึ่ง ทีนี้ เรามาดูอีกตัวหนึ่งก่อนจะสมการเดี๋ยวจะกลับมาสมการที่หนึ่งตอนนี้อาจารย์กำลังจะบอกเป้าหมายว่าเราจะไป general form ของ unit weight เราจะไปหา general form ของ unit weight แล้วหลังจากนั้นเราจะไม่มามายุ่งมั่วกับไอ้รูปซ้ายมือเมื่อกี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราควรทราบอ่ะตัวนี้เราหยุดไว้ก่อนเนาะหยุดไว้ก่อน เราจำได้ว่า degree of saturation เท่ากับ V water หารด้วย V V น้ำเต็มตุ่มไม่เต็มตุ่ม ถามว่าทำไมเราอยู่ๆเราก็วกมาที่ degree เพราะเดี๋ยวเขาจะไปแทนค่าในสมการที่หนึ่ง เขาจะสร้าง general form นี่บอกที่มาที่ไป ถ้าให้เรามานั่งคิดเราก็คงใช้เวลานานมาก เพราะเราไม่รู้จะหาความสามารถอะไรใช่ไหม นะครับ ไอ S ตัวเนี้ยเท่ากับ V water V water เท่ากับอะไร V water เท่ากับ W คูณ จี เอส หารด้วย วี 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 คืออะไร วี วี คือ E อ่ะหายเลย อ๋อ วี วี คือ E ใช่เปล่า ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เราได้ว่า S คูณด้วย E เท่ากับ W เล็กคูณด้วย G S W เล็กนี่คือ water content นั่นแหละ สมการนี้เป็นสมการที่สอง แต่ว่าตัวนี้อาจารย์อยากให้กาดาวไว้ S คูณ E เท่ากับ W G S S คูณ E นะ W G S เป็นตัวหนึ่งที่ควรจำไว้เลยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้ กลับมาที่สมการที่หนึ่ง กลับมาที่สมการที่หนึ่ง สมการที่หนึ่งเนี่ย เขียนใหม่ แกมมาเท่ากับอะไร T S แกมมา W บวกด้วย W เล็กคูณด้วย G S คูณด้วยแกมมา W หารด้วย V T หรือ V นั่นแหละ นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะเท่ากับอะไร เท่ากับ เออเดี๋ยวนะ W G R ถ้าอาจารย์แทนค่าเนาะ ก็จะได้ว่า G S คูณด้วยแกมมา W บวกด้วยอะไร W G S ตัวนี้คืออะไร W G S ตัวนี้ เห็นไหมก็คือตัวนี้ถูกไหม ก็บวกด้วย S คูณด้วย E คูณด้วยแกมมา W ใช่ไหม ใช่ป่ะ หารด้วย V T คือหนึ่งบวก E ถูกต้องไหมล่ะ หนึ่งบวก E เรากำลังลงลึกไปเรื่อยไง แต่เดี๋ยวลงลึกได้แค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวจะจบตรงนี้ละ ออกมาเท่ากับอะไร G S บวกด้วย E หารด้วยหนึ่งบวก E อ๋อมี S ด้วยนะครับมี S ด้วย S คูณ E เนาะ ทั้งหมดนี้คูณด้วยแกมมาน้ำหนึ่งแกมมาน้ำออกมาข้างนอก นี่เป็นสมการที่สำคัญมาก และ จำเลย นะครับถ้าจะเรียนวิชาซอย ท้ายต้องจำตัวนี้เลย นะครับ แกมมาเท่ากับ จี เอส บวก S คูณ E หารด้วยหนึ่งบวก E คูณด้วยน้ำแกมมาน้ำไม่ใช่คูณด้วยน้ำนะครับเดี๋ยวขออาจารย์เปิดไปดูหน้าถัดไปก่อนอ่าดังนั้นอาจารย์มาเขียนตัวนี้ได้เนาะหน้าถัดไปสรุป แกมมา เท่ากับ G S บวกด้วย S คูณด้วย E หารด้วยหนึ่งบวก E ทั้งหมดนี้คูณด้วยแกมมาน้ำนี่คือ general form ใช่ไหมที่เราเพิ่งได้มา ถ้ามีคำถามว่าอาจารย์ครับ แกมมาตัวนี้คือแกมมาอะไร แกมมาตัวนี้ แกมมา wet ไงครับ นะครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตครับ
เราได้สมการครับ
ขอขอเปิดหน้าเมื่อกี้อีกทีนึงครับอาจารย์ครับ
เชิญ ได้ได้ได้
พอดีจดไม่ทันครับ
ได้ได้ได้นี่ไง นะครับ E S บวก S E รูปนี้สำคัญมากเลย ทำไมต้องเป็นสมมุติ V S เท่ากับหนึ่งก็เพราะว่าท้ายสุดมันจะได้ general form นะครับได้ general form อาจารย์เว้นช่องว่างไว้พวกเราเขียน
ครับอาจารย์ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้วครับผมครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณ
เรียบร้อยนะครับเอาละจบแล้วแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะเลิกกันแล้วนะครับเพราะว่าหลายท่าน สละเวลาบางทีสามชั่วโมงก็นานไปสองชั่วโมงเสร็จนิดหน่อยเนาะ ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยเราเรียกว่า general form general form หรือจะบอกว่าเป็นฟอร์มของ wet unit weight ก็ได้เพราะตัวนี้คือ wet unit weight เพียงแค่เราจำสมการนี้ได้สมการเดียว เราจำ unit weight ได้สี่ตัวถูกไหมครับความสัมพันธ์ทั้งหมด แกมมาเท่ากับอะไรแกมมาเท่ากับ ดับเบิลยู ที ใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวเราโชว์อีกทีหนึ่งคือแกมมา wet เท่ากับ ดับเบิลยู ที หารด้วย วี ที total นะสองแกมมา dry เท่ากับอะไรเอ่อ ดับเบิลยู เอส หารด้วย วี ที อันที่สามคือแกมมา saturate เท่ากับอะไร เอ่อ ดับเบิลยู ที หารด้วย วี ที เหมือนอันที่หนึ่ง น้ำเต็ม ช่องว่าง ใช่ไหม แล้วเรายังได้อันที่สี่คือแกมมา dat เท่ากับแกมมา saturate ลบด้วยแกมมาน้ำ จำได้นะครับทุกครั้งเราจะ นึกถึงสี่ตัวนี้ แต่นึกพอวิชาซอยปั๊บเราลึกกว่าเดิมไงไอ้เฉพาะตรงนี้นะครับเอาไปใช้ในการแปลผลข้อมูลดิน ใช้ในการคำนวณทุกวันนี้ที่เราทำงานกันได้เลยไม่มีประเด็นแต่ประเด็นคือ ถ้าเราอยากจะมาเรียนทบทวนพื้นฐานปฐพีโดยเฉพาะนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ ขอให้ทราบว่าเนี่ยเวลาไปจบไปใช้งานเนี่ยใช้ในวงกลมที่อาจารย์เพิ่งเขียนจบเนี่ย แต่ถ้าจะพูดถึงในวิชาซอยที่กำลังเรียนจะใช้ตัวนี้เลยที่บอกว่า general form อาจารย์เปรียบเทียบให้ดูว่า general form ตัวนี้คืออะไร เดี๋ยวเขียน ตัวนี้ก็คือ แกมมาแกมมา wet นั่นแหละ เขียนเป็นแกมมา wet ก็ได้นะครับแกมมา wet เท่ากับ จี เอส บวกด้วย S คูณด้วย E หารด้วยหนึ่งบวก E ทั้งหมดนี้คูณด้วยแกมมา W ที่อาจารย์บอกว่าโอ้โหจำได้ยิ่งควรจำเลยสมการนี้เนาะ ทีนี้แกมมา dry อ่ะ แกมมา dry พอได้ตัวนี้ปั๊บเรารู้เลย จี เอส หารด้วยหนึ่งบวก E คูณด้วยแกมมาน้ำเพราะอะไรเพราะ S มันเท่ากับศูนย์ไง อาจารย์เขียน เขียนให้ให้มันเกิดความชัดเจนนิดนึงก็ได้เนาะ เอ่อ อ๋อมันไม่มายังลบ ลบได้ไหมเนี่ย อ๋อลบไม่ได้เอาเอาเอาตามนี้ฮะขอให้รู้ว่า S เท่ากับศูนย์ แกมมา saturate แกมมา saturate จะเท่ากับอะไรครับ จี เอส บวกด้วย S คูณด้วย E แต่ S เท่ากับหนึ่งไงหารด้วยหนึ่งบวก E ทั้งหมดนี้คูณด้วยแกมมาน้ำแต่อันที่สองนั่นคือ S เท่ากับศูนย์เพราะมัน dry ไงนะครับส่วนอันที่สี่ไหมแกมมา dat จะเท่ากับอะไรครับ จี เอส บวกด้วย S คูณด้วย E ใช่ไหมหารด้วยหนึ่งบวก E S เท่ากับหนึ่งไงนะครับคูณด้วยแกมมาน้ำแล้วลบด้วยแกมมา water ต่างกันอยู่แค่นี้มีคำว่า specific gravity void ratio เข้ามาเกี่ยวข้องจบไปทำงานแล้วเราไม่ได้พูดถึงตัวนี้อันนี้เป็นหน้าที่ของคนทำ soil boring นะครับสีน้ำเงินนี่คือหน้าที่ของคนทำแลบนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเรามาทวนเพื่อจะจะเป็น background ในการที่เราจะไปคำนวณโอ้ยต่อไปพออาจารย์พูดถึง lateral earth pressure ปั๊บทุกคนพื้นฐานเดียวกันปังมาเนี่ยไปต่อได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวนี้โอเคนะครับเดี๋ยวจะจบแล้วเพราะฉะนั้นสรุปอีกทีดินเปียกแกมมาเท่ากับ จี เอส บวกด้วย S คูณด้วย E หารด้วยหนึ่งบวก E เนาะมาเขียนหน้านี้แหละแกมมาน้ำส่วนแกมมาแกมมา saturate อ่าจะเท่ากับ จี เอส บวกด้วย S คูณ E อาจารย์เขียนรูปเต็มก่อนนะหนึ่งบวก E คูณด้วยแกมมาน้ำแต่ S เท่ากับหนึ่งเพราะนั้นมันก็คือเท่ากับ จี เอส บวกด้วย E หารด้วยหนึ่งบวก E ทั้งหมดนี้คูณด้วยแกมมาน้ำทันไหมครับเขียนอย่างนี้นะครับส่วนหน้าถัดไปเนาะก็คือเขียนซ้ำแหละแกมมา dry จะเท่ากับอะไร จี เอส บวกด้วย S คูณด้วย E หารด้วยหนึ่งบวก E เราเริ่มนี้เสมอคูณด้วยแกมมาน้ำแต่ S เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นพจน์หลังหายจึงเท่ากับ จี เอส หารด้วยหนึ่งบวก E ทั้งหมดนี้คูณด้วยแกมมาน้ำแต่แกมมา dat จะเท่ากับอะไรแกมมา saturate ก็คือ จี เอส บวกด้วย E หารด้วยหนึ่งบวก E ใช่ไหมเมื่อกี้ S เท่ากับหนึ่งไปแล้วคูณด้วยแกมมาน้ำลบด้วยแกมมาน้ำอีกทีหนึ่งจบ